สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูหนิงนะคะ พบกันในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง อาหารหลักห้าหมู่ แล้วก็วันนี้คุณครูหนิงมีนิทานสนุกสนุก พร้อมสอดแทรกสาระการเรียนรู้มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เอ๊ะแต่จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ อ้าว เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลย
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวกินอาหารครบห้าหมู่ น้องไข่เจียวเป็นเด็กดี กินง่าย ไม่เลือกกิน น้องไข่เจียวกินได้ทั้งเนื้อ นม ไข่ ผัก เพราะคุณแม่บอกว่า ถ้าอยากสุขภาพดีแข็งแรง ไม่มีโรคภัย จะต้องกินอาหารให้ครบหลักห้าหมู่ ซึ่งน้องไข่เจียวได้เรียนมาจากโรงเรียนแล้วรู้ว่าอาหารหลักห้าหมู่ประกอบด้วย อาหารหมู่ที่หนึ่ง โปรตีน คืออาหารประเภทเนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วต่างๆ ซึ่งอาหารประเภทนี้จะให้สารอาหารประเภทโปรตีนแก่ร่างกาย อาหารหมู่ที่สองคือ ข้าว น้ำตาล แป้ง มัน และเผือก ซึ่งอาหารประเภทนี้จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตแก่ร่างกาย อาหารหมู่ที่สามคือผักต่างๆ ผักใบเขียว และผักทุกชนิด อาหารประเภทนี้จะให้วิตามินและเกลือแร่แก่ร่างกาย อาหารหมู่ที่สี่คือวิตามินและผลไม้ ผลไม้เหล่านี้จะให้วิตามินและเกลือแร่ ซึ่งเป็นสารที่จะช่วยทำให้ร่างกายของคนเราแข็งแรง อาหารหมู่ที่ห้าคือไขมัน เช่น น้ำนมถั่วเหลือง และน้ำมันปาล์ม ซึ่งอาหารประเภทนี้จะให้ไขมันแก่ร่างกาย และสะสมพลังงานไว้ใต้ผิวหนังตามส่วนต่างๆของร่างกาย การกินอาหารห้าหมู่อย่างสม่ำเสมอ จะส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เกิดการสะสมสารอาหารบางประเภทมากเกินไป ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ อาหารห้าหมู่ให้ประโยชน์แตกต่างกัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อาหารหลักห้าหมู่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว เพื่อนๆต้องพยายามกินอาหารให้ครบห้าหมู่เหมือนน้องไข่เจียวนะคะ
นิทานจบแล้ว เด็กๆพอจะรู้จักอาหารหลักห้าหมู่กันแล้วนะคะ ต่อไปเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์กับอาหารที่มีประโยชน์ มันเป็นยังไงนะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์คืออาหารที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็คือ ปลา ผัก นม นมเมื่อเรากินเข้าไปแล้วจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเราควรดื่มนมวันละสองแก้วนะคะเด็กๆ ผลไม้ ผลไม้ก็จะมีหลายชนิดกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่นะคะเด็กๆ ถั่ว อาหารที่มีประโยชน์ก็ต้องเป็นอาหารที่มีหลักห้าหมู่ ส่วนอาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็คืออาหารที่เป็นโทษต่อร่างกายเรานะคะ มีอะไรกันบ้างมาดูเลยค่ะ ขนมกรุบกรอบ น้ำอัดลม แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย เป็นอาหารที่นักเรียนชอบเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราทานไปเยอะๆจะทำให้เราอ้วน ร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรง
ดังนั้นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ นอกจากจะทำให้เด็กๆอ้วนตัวโต ร่างกายของเด็กๆก็จะไม่แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรทานไหมคะ ไม่ควร เรามากินอาหาร เรามารับประทานอาหารที่มีประโยชน์กันดีกว่า อืม เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูหนิงจะเอาความรู้และนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย